สบายดีพี่น้อง หลังจากมาแต่ธุระเวียกข้างนอกแล้วก็ กินข้าวด้วยพี่น้องหิวข้าว บ่าวกินหน้าเพิ่นตำบักหุ่งแม่มอนซื้อปิ้งไก่ มามากินน้ำกันแซ่บๆตำบักหุ่งปิ้งไก่เด้อพี่น้องเด้อแซ่บเด้อจ้า อืม
สบายดีพี่น้องมากินตำมะฮุ่งรอบรอบแรง
ตำบักหุ่ง
สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ปิ้งไก่
โย
ปิ้งไก่น้ำปุ้งพี่น้อง
อืม
อยู่ไปเซโนนี่แล้ว
มา แซ่บๆปิ้งไก่เซโน่
อือหือ
ไปนะโป่งเห
จำ
กินไก่นำกันเด้อพี่น้องตำมะฮุ่งแซ่บๆ
มาสบายดีพี่น้องมา กินข้าวน้ำกันเด้อไปธุระข้างนอกมาแล้วก็
ของเข้ากัน
หิวข้าวกินข้าว กี่กิโลบีกิโลเด้อไก่ให้ก็ได้ต้องเกรงใจ กี่กิโล
ว่าสิซับแล้วเพิ่นว่าเอาแบบนั้นแหละว่ะ
อืมเอาแบบนี้แหละ
อืมน้ำนี่แหละแซ่บดี
กี่กินอันนี้แหละนี่
ญาติกันกินว่าสิละแซ่บว่ะ
อืมอืม
ก็เลยว่าบ่ซับ
อืมกินแบบนี้แหละ
สดเอาเลยได้
ไปธุระไปบ้านโพนซิมไปเบิ่งดินพี่น้องเอ้ยไปซื้อดิน
ซื้อที่ไว้เนาะ
ซื้อทีเมียนแต่แม่มอนมาถ่ายคลิปส่งแม่มอนไปเบิ่งส่องอ่อนหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
อ่อนน้อยอ่อนใหญ่
เออให้ให้อ่อนหน่อยเป็นคนถ่ายแม่มอนบ่ได้ถ่ายคลิป บ่มีเงินดอกดาวผ่อนพี่น้อง เห็นทีมันงามบนหันแล้วก็
ได้นี่เฮาก็
ดาวเมียน
นั่นแหละว่ามีเงินอยู่จะเอาอยู่เฮาก็ได้
อืม
อยู่ใกล้กันอยู่หั่นแหละ
ดินแพงแล้วนั่นปีหน้านี่ขึ้นราคาเลยแหละ
เหมาะดี นั่นแหล้ว
ไม่ได้ทำเก่าแหละแพง
แพง
อืม
คนเข้าไปอยู่เต็กนี่เด้อออกพรรษาพี่ไผก็ไปปลูกเฮือนใส่
แม่น
แพงแพงมันก็เป็นหมู่บ้านเป็นเฮือนคนชุมชนแหละบัดนี้
ซื้อทีนั่นมันบ่ขาดทุนมิตรได้กำไรไปเมื่อน่ะ
แม่นแหละตัวหน้าตัวในไปเนาะ
ทีนะอืม อืม
เกิดโครงการหันโครงการนี้ว่าบ่แห้งแล้วเนาะ
ซื้อคำเนี่ยยังลุกทุน ขายกับร้านลุกทุนซื้อคำ ซื้อทีในปีนี้สำนีปีหน้าแห้งแพงกว่าเก่า
แม่น
ซื้อทีนะ
ซื้อคำช่วงคำแพงเสียโอ้ยลุกแท้ถ้าไปซื้อช่วงนั้นเด้อ
อืม
ตอนนั้นมีแต่ได้เท่าไรเนาะบาทหนึ่งมีแต่ห้าล้านอันนี้มันกลายครบถึกครบถึงสามทบ
อืม
กลายครบครึ่งพี่น้องเอ้ยสามทบโอนจากห้าล้านกลายเป็นสามล้าน ยี่สิบล้าน
บาทหนึ่งซาไปล้านเนี่ย
อืม แบบแต่ เนี่ยตะกี้เออ สองสลึงก็มีแต่สองล้านหาเนาะช่วงนั้น
เงินเพ้อพี่น้องครับ เนาะ
เงินเฟ้อก็
เงินเพ้อหลายแล้วเนี่ย
บ่ได้ว่าแต่ทองขึ้นแล้วเนาะอาหารการกินก็ขึ้นหมดส่วนพันแนวหั้นแหละ
ขึ้นหมด
ดีแล้วที่ยังว่า ได้สี่หมื่นแล้วเนาะป้า
เจ้าก็มาขายดินอยู่บ้านมาซื้ออยู่พี่ มาอยู่กันอยู่พี่ เมื่อไปถามว่านั่นนั่นนี่นะบอกเป็นตานะ ขายมาพี่ไม่ซื้ออยู่
อืม
ก็เลืออีกเลือได้เห็ดเทือน
นั่นแหละ แล้วเห็ดหัวเนี่ยชื่อเสาไว้ เห็ดหัว
ขายได้บ่แสนปลาย
ได้อยู่
ขายแสนปลายมาซื้ออยู่ที่สี่หมื่น ก็เลือได้เห็ด เทือนหน่อยได้ค่ะ
อืม
เห็ดเทือนหน่อยอยู่ได้นะ ใครบ่มีก็ใส่แสงเลเซอร์ก่อน
แต่โซลาร์เซลล์
แสงโซลาร์เซลล์ก่อนเป็นจัง
มีแล้วภายดึงมาเราก็ยังว่าเห็ดรักเขามาแล้วมันก็บริไกลเป็นไรจากนะ
รักเราก็จะดึงเขาให้
ประมาณ ประมาณกิโลกว่าเนาะ
รักเล็กก็จะดึงรักเล็กเข้าไปให้
มัน
ใบตะดินก็เราเห็ดให้
อืม
ขอบทอง
ขอบคุณขอบ
มันพอซื้อ
นั่นแหละ
อืม
ดินสี่หมื่นเนาะ
เจ้าของที่เพิ่นจัดการให้หมดพี่น้อง
นั่นแหละ
ของเราบ่ได้เนาะแถวเนาะ
ของเราหมดแถวป่าแล้วสิบุกเบิกออกหมดค่ะ
โอ้
อืม
เราซื้อเอาบ่คือเรา
เราจะมีครอบรอง
ดิเราเอง
โอ้ยเราก็ได้แต่พ่อแต่แม่เราพุ่นละ
โอ้
อืมตะกี้ตะก่อนเนาะ มันตะกี้ไปซื้อไม้เอา
นั่นแหละ
ไปปักทั่วปักทั่วไม้เลยเราจะเท่าไรเท่าไร ตะกี้นะ
อืม
เมียเราคนใดวะคือบ่เห็นเนาะ
เนี่ยเราไปมา
นี่เราขายเครื่อง
อืม
ผัวไปจับกินที่ดิน
ถ้าเขาไปไหว้เนาะเงินเนาะป้า
อืม
อ่อนเขาอ่ะ
อืมเลยถึงเงิน
เมียก็ตั้งให้ไฟเฟือง
อายุเขาก็สามสิบห้าปีนะ ยังหนุ่มหน่อย
อืม
ไปมาตัวน้อยเนาะ
อืมน้อยแล้วสามสิบห้าปีของเราน่ะ
เราก็ผัวเขาเลย เราก็มีทุกอย่างอะเนาะเพราะว่ามีแต่พ่อแต่แม่แล้ว
บ่จะตูบนางงามมาดินเนาะ บ่น้ำนั่งครับ
อืม
ว่าคักขนาดนั้นเลย
งานเหมาะสมอยู่
อืม
มันเจ๊กรักภัยกับตัวหน้าดินเลยเนาะ
อืม
ปีประมวลก็งามได้ ถ้าเราเออ
อืมครับ
ดินเรางามไหม ก่อนนะ
อืม
จะเอา ก้อนเดียวให้เอา ตัวในช่องนั้น อันนี้จะไปเบิ่งมากเลยเอาเลยเนาะ
อืมเอาต่อกันเลยสองต้น
ดาวเอา
ทำริมทางเนี่ยก็ติดแคมทางแน่เนาะ แม่แคมทางทะลุใส่กันเลยอันนี้ทางนี้ก็ไปทางนี้ก็ทางเนาะทางนี้ก็ทาง
อืมนะ อืมทางสองซอย
อืม ไปอะไรก็ได้
เปิดประตูทางนี้ก็ได้เปิดประตูทางนี้ก็ได้
แม่น่ะ ถ้าลูกบุกเบิกไว้ห้องเฮ้ยสิเอายับไปมันมีเงินว่า ก็ได้ไปทำงานโอ้ยก็สิผ่อนเอาเข้าเดือนละหมื่นละหมื่นเนาะ เนาะ
อืม
ขอให้ผ่อนให้สบายเลย
ได้นะ
หมดเดือนมาเออโอนมาเลย ออกเออ สี่เดือนก็ได้ละ สี่หมื่น สี่หมื่นปลายเนาะคันผ่อน
ต้องเดือนละหมื่นได้หมื่นได้คือเดือนก็เบิดเลยดิ
อืม
อืม สี่หมื่นห้า
กี่ปัญหา
สี่หมื่น รับยัง
เราคือหาเงินได้หรอ
ได้
เรา เขาไปหัวบ่แพงไหมได้ เขาได้ห้าแสนเนี่ย
หมอกกับมันก็สองพันปลาย
ให้พวกกับพ่อจ้าง
อืมบ่แพง ห้าแสน
สองพันห้า หมดสามพันซับ
เกือบเขาซ้ำผู้ใด สองล้านหกแสน
สองพันห้า เอาสองพันมันก็ตกอยู่ล้านสองเห็นบ่ ล้านสองห้าร้อย
เดือนจะสองแสนหนึ่งสามพันค่ะ สามหกสิบแปด
อืม
แล้วสองแสน
สองพันปลายเนาะ
อืม
สองพันกว่า
เกือบสามนะมันก็ยัง
สองพันแปดเนาะ ปล่อยรวม
ประมาณนั้นแหละ ประมาณสองพันแปด
เขาเฮ็ดอยู่เขาเฮ็ดให้เลยห่วง
มันมีคนเห็ดนะฮะมันเลยสบายเลยเห็ดหัวเขาเนาะ
ทั้งทั้ง
จ้างจ้างก็หันเลยเห็ดหัวคนเห็ดหัวกะ
แม่น
มันยาก
ว่าง่ายซะ รักก็อยู่ในห้างห้าก็อยู่ในห้างค่าจ้างก็อยู่ในห้าง
อืม อืม
แล้วสำเร็จ
อืม
แค่สิ้นเฮาบ่ต้องไปยุ่งหยัง
ซื้อตะปูไปให้เขา
ตะปูอยู่ในห้าง
เที่ยวนั่นของเราเบิดที่เฮาว่าเนาะ
ห้าสิบพันตะปู
เบิดที่เขาบอกนะเฮา ของเราเลยบ่จักนี่
กายเขากกบกคนละสี่บอก
อืม
โอ้ อืม
มันหมดแล้วดูดออกคนที่ทะลุใช่จะทางเบื้องนั้นก็มีบ้านคนแล้ววะ
อืม
คนที่ทะลุใส่บ้านคนเบื้องนั้นเลย ก็ดูดเกตไปนะ
ไปทำงานไม่ไหวอยู่โอ้ยได้ยินข่าวดีอ่ะ เจ๊โทรนำมาขึ้นมา เปิดร้านใหม่อ่ะ ดีใจหุ่มแล้ว เดือนหนึ่งกะ ไปส่งพ่อเมียกับได้ทิปแน่เสือเดือนละสองหมื่นแล้วมันหมดไปสองเดือนนะนะ
อืม
เออ
อืม
เราอยากได้เติมอีกกะเฮากะ เอาอีก
มัน
อันนี้
มันติดก็ไปซื้อกิน
อืม
เงินเดือนก็มาให้ขายดิน หางานใหม่โลกไปหาเราหางานเก่าเนาะ ไปไปก็เถอะ
น่า
หางานใหม่
ไปเพิ่นสิโทรเอาไปมาขมังให้บ่าย
เพิ่นเพิ่นยังบ่เปิดร้านมันเขายังหายังถึงบ่เปิดร้านเลย
อยากเงินบ่พอบ่จากเนาะ
หืม
อืมบ่แม่มันบ่พอ
เป็นอะไรเนาะ มันแล้วบ่ล่ะ เครื่องของยังบ่ครบติ
อืม
พวก พวกแบบ
รถตกแต่ง
อืม
ตกแต่งโต๊ะตั้ง
อุปกรณ์นะเฮายังบ่ครบเลยเนี่ยแต่แต่ว่าหานแล้วแล้ว แล้วแล้วฮะ
อุปกรณ์ตกแต่งให้ฮะภายในภายนอกแล้วงามไหมฮะ น้ำมาเย็นแล้วบ่เนาะ
ตกแต่งยังบ่แล้ว
เบิ่งน้ำอ่ะดูน้ำ
เอาของป่าออกมาเลยเด้อ ต้องคอยประกวดหนึ่งอยู่ค่ะ
โอ้ยมีมา ดีแล้วแล้ว
ไปซื้อน้ำแข็งมาเมียน งามายังหลดนะ คือแลนหลดซ่าจะเลี้ยวบุบ่เห็นทักสน
อีเป้ดิ้น มันดิ้นหลาย มันพ้นเอิกเอิกมาเดี๋ยวว่ะ
มันเฮ็ดอีหยัง
มัน นี่ฮะ
เออมันขี่รถมามันบ่อยู่ซื่อ
อืม เออเขา
เลี้ยวเบิ่งข้างหลังเอา บ่เห็นจะเขือ
เอาเราคอยขี่มา
ซ่าแท้ว่าเขือ
เอาน้ำไป
ไปท้องที่คนเดียวสัก แปลงว่างเลย
มันขี่รถแต่มันทะลึ่งเนาะ
มัน ก็จะให้มูบตัวหน่อยนั่งนะมูบนั่งอยู่
อืมมันมวน
อยากนอน
มวนเพิ่นเลยวะ ไปเลยล่ะ สิบเอ็ด อืม
มาแล้ว
อืม โอ้ยเอาคลิปนี้ก็แม่หมอนไปก็ได้อพี่น้องเด้อโอเคบาย
พอกันขึ้นมา บ๊ายบาย